ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับสำหรับช่องเกษตรวัยรุ่นนะครับ ผมจะพามาใส่ปุ๋ยแตงโมนะครับ ครั้งที่2นะครับ สำหรับผมเองผมจะใส่อยู่ประมาณ3ครั้งนะครับ ตอนเริ่มปลูกนะครับ แล้วก็ ประมาณนี้แล้วก็อีก ติดลูกเท่าไข่ไก่แล้วนะครับ ครั้งแรก จะใส่ตอนปลูกแล้วก็ครั้งที่2นะครับ เตรียมก่อนที่จะเป็นทรงพุ่มนะครับ เพื่อ บำรุงต้นบำรุงดอกนะครับ เพื่อจะได้ ออกดอกมาจะได้ติดลูกดกๆนะครับ แล้วก็ครั้งที่3ผมก็จะใส่อีก ตอนที่เป็นลูกเท่ากับไข่ไก่นะครับ เพื่อให้ผลโตกับรสชาติหวานนะครับ แต่ผมก็จะใช้สูตรเสมอนะครับ15 15นะครับ15 3ตัวนะครับ ตอนปลูกก็ ใช้สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าให้ทางใบฉีดพ่น ตอนเล็กๆก็ ใช้ 25 00 นะครับ หรือว่า10 46 00 ก็ได้นะครับ สำหรับ ให้ทางใบนะครับ หลังจากประมาณนี้แล้วผมก็จะใส่ปุ๋ยแล้วก็ พรวนดินนะครับดายหญ้าออกนะครับ สำหรับ สภาพอากาศที่ฝนไม่ชุกนะครับ เราก็สามารถปลูกช่วงฤดูนี้ได้นะครับ ช่วงมิถุนากรกฎานะครับ ถ้าฝนตกหนัก มันก็จะทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ สำหรับผมดูสภาพอากาศปีนี้แล้วนะครับ ฝนไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะมาเรื่อยๆ ฝนประมาณนี้จะทำให้พืชไร่พืชสวนงามนะครับ นี่ครับก็จะใส่ปุ๋ยนี่ครับสูตร15 15 3ตัวเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ก็จะโรยประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวจะเค็มนะครับ ประมาณ1ช้อนเนี่ยครับช้อน 2ช้อนแกงเราได้นี่แหละครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะฉีดสลับทางใบนะครับ เพื่อ บำรุงต้นบำรุงดอกนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกเท่ากับไข่ไก่แล้วแล้วก็ ใช้สูตรเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าให้ทางใบเราก็จะเปลี่ยนเป็น10 20 30นะครับ เพื่อเพิ่มความหวานเพิ่มขนาดนะครับ ผมพามาดูนะครับ ต้นตัดไปนะครับ นะครับ แตงโมนะครับสำหรับดินร่วนปนทรายนะครับ ก็ใส่ไม่เยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ หญ้าพวกนี้เราก็สับสับสับให้มันเป็นปุ๋ยไปได้เลยนะครับ ทุกวันนี้แตงโมปลูกง่ายนะครับ เพราะว่าส่วนมาก สายพันธุ์ที่เขาคัดมานะครับ จะต้านทานโรคนะครับ ต้านทานโรคและแมลงนะครับ ไม่เหมือน ถ้าใช้สายพันธุ์ที่แบบว่าราคาถูกหน่อยเนาะก็ จะไม่ค่อยต้านทานโรคเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะใบหงิกใบงอนะครับ โดนแมลง หรือว่าอะไรพวกเพลี้ยนะครับ เข้าเล่นงานก็จะไปเร็วมากนะครับ แต่ถ้าสายพันธุ์ดีหน่อยก็ ประมาณนี้นะครับ ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ประมาณ 2 ช้อนแกงนะครับอย่าใส่เยอะนะครับ ถ้าใส่เยอะก็จะทำให้ รากเน่าได้นะครับ เพราะว่าจะเค็มปุ๋ยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็มี3ต้น ผมก็จะเอาไปซ่อมสำหรับต้นที่มีต้นเดียวนะครับ สภาพอากาศถ้าเป็นแบบนี้ไม่แดดเราสามารถย้ายต้นกล้าออกไปได้นะครับ ผมจะเอาไว้แค่ 2 1 2 1 นะครับ เพื่อให้ ผลผลิตลูกโตนะครับนี่ครับ เท่านี้นะครับ จะใส่ปุ๋ยก่อน เป็น ทรงพุ่มนะครับ ประมาณนี้ ครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ดายหญ้าออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รอบนี้ผมปลูกสายน้ำผึ้งสีเหลืองกับ สีแดงนะครับ ของเจียไตกับสอนแดงนะครับ รอบนี้เอามาประชันกันเลยนะครับว่า สายพันธุ์ไหนจะต้านทานโรคได้ดีกว่ากันนะครับ อันนี้คือลันลันนะครับ สายน้ำผึ้งของ เจียไตนะครับ เดี๋ยวจะพา ไปดูอีก ที่เหลือเป็นของ ไอสอนแดงนะครับ อันนี้ยังเป็นสายน้ำผึ้งอยู่นะครับ นะครับใส่ประมาณนี้นะครับ นะครับ2 ช้อนแกง บ้านเรานะครับ แล้วก็จะมา ดายหญ้าพรวนดินให้มันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูของไอสายพันธุ์สอนแดงนะครับ สำหรับคิมสันเลสนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นของ สอนแดงนะครับพอดีหญ้ารกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับทำหลายอย่าง อันนี้งานเกษตรทำช่วงวันหยุดนะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ เป็นรายได้เสริมให้เรานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นคิมสันเลสนะครับ ลูกสีแดง 4-5 กิโลเหมือนกันนะครับ ในซอง นะครับ แต่สายพันธุ์นี้ผมยังไม่เคยซื้อมาปลูกนะครับ ส่วนมากลองของเกียร์ไตแล้วก็โอเคนะครับ ดูแลง่าย นะครับต้นกล้าก็ประมาณเท่ากันนะครับ ก็สวยประมาณ เท่ากันนะครับ เพราะป่าที่แล้วผมก็เก็บผลผลิตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับของเจียไต พันลันลันนะครับ สายน้ำผึ้งสีเหลืองกับไอเมย่าก็ ผลผลิต ดีพอสมควรนะครับ ครับผม เดี๋ยวอีกสักประมาณ 1 เดือนนะครับ เดี๋ยวผมมาอัพคลิปให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ ครับช่วงที่ติดดอกออกผลนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมคลิปนะครับ